ครับสวัสดีครับพบกับผมมอจากมอโต c ครีเตอร์ช anel n กับการเสียงไทยทำนายไทยทักดูดวงกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอการทำนายดวงนี้ผมจะททำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับหากใครมาบอกว่าเป็นทีมงานผมอย่าไปเชื่อเขานาะครับโปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนเงินให้ใครและอย่าก,กดลิงก์แปลกๆนะครับโอเคและที่สําคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องการดูดวงทํานายทายทักกันวันนี้ก็จะมาดูดวงเสี่ยงไทยแรนดอมกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเช่นเคยตามปกติซึ่งผมก็จะใช้ไพ่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับซึ่งวันนี้ผมจะเลือกใช้ไพ่หนึ่งสำรับนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับการทำนายของเราอ้างอิงตามแนวทางสากลนนิยมตามแนวทางตะวันตกผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับอืมทำนายไปตามหน้าไพ่ทำนายไปตามตำราหัวข้อที่เราจะดูวันนี้ก็เบาๆสบายๆไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคย ดูได้ทุกท่าทุกราศีไม่จํากัดวันเดือนปีเกิดไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดนะครับดูได้ทุกราศีเป็นการเสี่ยงทายชนิดหนึ่งเออข้อดีและเสน่หของการเสี่ยงทายคือเราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นนะเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่แต่มันเป็นการเสี่ยงทายดูไปด้วยกันว่าโอกาสที่บางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นนั้นจะเกิดกับคุณหรือไม่เออมาลุ้นกันว่าจะเกิดหรือไม่นี่คือสเสน่ห์ของการเสี่ยงทายนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่เสียงทายให้คุณนะครับวันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่าเขาอยากมัดใจคุณไม่อยากให้คุณไปไหนอีกแล้วเออมีคนรักคุณแหละเขาอยากเข้ามามัดใจคุณไม่อยากให้คุณไปไหนอีกแล้วนะครับอน่าสนใจเช่นเคยหัวข้อเบาๆสบายๆเกี่ยวกับความรักไม่มีพิษไม่มีภยัยดูได้ทุกท่านผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณวันนี้คุณได้ไพ่ สอดคล้องกับหัวข้อเปะเลยอสศวนดาบน h t ออฟซอ r สคนนี้กำลังม,มีความใจร้อนเกี่ยวกับเรื่องของคุณเขาอยากพุ่งทยานเข้ามาหาคุณไม่ว่าตอนนี้คุณจะคบหากันในสถานะใดก็แล้วแต่มีปัญหากันหรือไม่ก็แล้วแต่ คนคนนี้อยากมาหาคุณแต่อาจจะยังมาไม่ได้ในทันทีคนคนนี้ใจร้อนมากเขากลัวคุณจะไม่รักเขากลัวคุณจะไปมีคนอื่นหรือแม้แต่บางคนเขารู้จักคุณดีเขากลัวคุณจะมีความสุขกับความโสดแบบนี้แล้วจะไม่เอาเขาไม่รักเขาเออเขาอยากเข้ามาหาคุณนะครับอืมไม่ธรรมดาดูแล้วเขารักเขาชอบคุณมากเลยนะเออแล้วอยากมาพิชิตใจคุณอ่ะสวินดาบเนี่ยอยากมาพิชิตใจก็ได้อยากมามัดใจก็ได้เออเขาไม่อยากให้คุณไปไหนแล้วนะครับอมาดูกันต่อนะ แล้วก็ราชาดาบคุณเคยดุเขาหรือเปล่าคุณเคยไปเข้มงวดอะไรกับเขาหรือเปล่าขอภัยไม่ได้ว่านี่ทำนายตามหน้าไพ่ราชาดาบเขามองคุณเป็นผู้มีอำนาจนะ เรียกว่าในความสัมพันธ์ถ้าคบหากันอยู่เขาแทบจะยอมคุณทุกอย่างหรือคุณเคยไปดูอะไรเขาหรือเปล่าประมาณนี้อาจจะเคยมีเรื่องขัดแย้งกันหรือถ้าไม่เคยขัดแย้งกันแปลว่าคุณดูดีมีอํานาจหรือแม้แต่คุณทํางานที่ต้องใช้อํานาจวาสนาบารมีมียศมีตําแหน่งแบบนี้ทําให้หลายคนเกรงใจรวมถึงเขาด้วยประมาณนี้ไหนมาดูกันต่อสิอศวินดากบราชาดาบอื พลังงานเรียกว่าสูสีเลยแต่คุณจะมีพลังมีพลังมากกว่าเขานะครับเขาเกรงใจคุณแต่เขาก็มีความใจร้อนอยากมาพิชิตใจคุณอยู่อาะโอเค ไฮพริตเทสนักบวชหญิงราชินีพระจันทร์สตรีผู้สูงศักด์ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็ตามแต่เมื่อหยิบได้ใบนี้พลังงานรวมคือผู้มีอำนาจวาสนาบารมีมีความสูงศักด์ในเรียกว่าพื้นชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่จําเป็นว่าคุณจะต้องอยู่ในสังคมไฮโซแต่คนมองคุณสูงมากคนส่วนใหญ่มักจะมองคุณแบบให้เกียรตินะครับแล้วก็ชื่นชมอะไรแบบนี้ยกคุณไว้ในที่เรียกว่าโอโหขึ้นหิ้งอะไรแบบนี้ยกย่องพูดง่ายยกย่อง,อง,องมากๆคนๆคนนี้ก็เช่นกันเขายก ย่อมคุณและเขามองว่าคุณเป็นคนมีสเสน่ห์ลึกลับอย่างน่าประหลาดใจคุณมีสเสน่ห์ชนิดที่ว่าเขาอาจจะต้องหวงคุณเลยหวงว่าคุณจะไปมีใครเข้ามาชอบไหมจะไปมีสังคมใหม่ๆไหมมีคนใหม่ๆเข้ามารู้จักคุณแทบทุกวันจากหน้าที่การงานที่คุณทําอยู่อะไรแบบนี้หรือแม้แต่ไลฟ์สไตล์ของคุณเอื้อต่อการพบปะผู้คนใหม่ๆก็เป็นไปได้นะครับ ต้องพบปะผู้คนใหม่ๆอยู่เสมอทําให้เขาแอบหวงแอบห่วงแต่ก็ทําอะไรไม่ได้มากนักเพราะดูอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าดูคุณจะมีอํานาจมากกว่าเขาหรือเขาเกรงใจคุณมากๆอืแล้วเขาจะเข้ามามัดใจคุณยังไงด้วยวิธีไหนเขาคนนี้เป็นคนใกล้ชิดคุณใช่หรือไม่ใช่ราชินีถ้วยอื เขาคนนี้หรือเธอคนนี้เป็นคนใกล้ชิดคุณอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วไม่จําเป็นว่าจะต้องเป็นแฟนกันนะไม่จําเป็นว่าจะต้องเป็นแฟนกันอาจจะกําลังจีบจีบกันอยู่ชอบชอบกันอยู่หรือเล็งเล็งกันอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้แต่สิ่งสําคัญคือต้องเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วมีตัวตนจริงๆอย่างน้อยก็มีเพื่อนร่วมกันอยู่ในสังคมเดียวกันชนิดที่ว่าเป็นใครก็ไม่รู้ทักข้อความแชทมาจีบแบบนี้อย่าไปยุ่งนะครับระวังโดนหลอกนะ แบบนั้นนะเอออย่าไปยุ่งต้องรู้จักกันแล้วเท่านั้นมีตัวตนจริงๆเท่านั้นคนคนนี้มองคุณในสองแง่มุมแง่มุมแรกคือเขามองคุณด้วยความเคารพยำเกรงในอำนาจวาสนาบารมีแต่อีกแง่มุมหนึ่งเขาก็มองคุณว่าคุณน่าทะนุถนอมมากเช่นกันในคนเดียวกันคุณอาจจะมีลักษณะสองบุคลิกที่เอาไว้เลือกใช้กับบุคคลต่างๆเช่นเข้มงวดเข้มแข็งเวลาทำงานแต่อ่อนโยนกับครอบครัวอ่อนโยนกับเพื่อนฝูงแบบนี้เป็นไปได้นะครับอืม เป็นเรื่องปกติที่คนเราสามารถมีหลากหลายบุคลิกภาพให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเหมาะสมกับผู้คนตัวตนหนึ่งไว้ใช้กับสังคมไว้ใช้กับการทํางานอีกตัวตนหนึ่งไว้ใช้กับเพื่อนสนิทญาสนิทมิสหายแบบนี้เป็นไปได้คุณมีทั้งแง่มุมดุดันเข้มแข็งและน่ารักในคนเดียวกันแล้วเขาจะทํายังไงต่อไปวะมจิเชียน คนนี้สายมูคนนี้ขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูไม่ได้แปลว่าจะต้องไปทํามนต์ดำอะไรใส่คุณไม่ใช่แต่การขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์การไหว้พระหรือแม้แต่การทําอะไรตามความเชื่อที่เป็นด้านขาวเป็นด้านเสียสร้างสรรน,นะเป็นความสร้างสรรค์เช่นการอธิษฐานขอพอรความรักไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือขอให้คุณรักเขาขอให้โชคดีมีชัยอะไรแบบนี้ ถือเป็นสายมูก็ได้หรือถ้าจะไม่มูขนาดนั้นเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมชอบนั่งนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระแม้แต่ชอบเข้าวัดชอบทําบุญทํากุศลบางคนชอบปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นการไปปฏิบัติธรรมที่บ้านหรือที่วัดก็แล้วแต่และพลังงานนี้สามารถสลับฝั่งเป็นฝั่งตัวคุณก็ได้เช่นกันนะครับ คุณมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีจิตใจเป็นกุศลทําบุญทํากุศลอยู่เสมอก็เป็นไปได้ผมมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นเรื่องราวของคนที่ศีลเสมอกันจริตตรงกันมาเจอกันเพียงแต่เขามีความเกรงใจคุณคุณดูมีแต้มต่อเหนือกว่าเขาเท่านั้นเองประมาณนี้และใบนี้ยังทํานายเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะว่าเมจิเชนเนี่ยคือ ปาฏิหาริย์ดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ก็เป็นไปได้และถ้าคุณบางท่านที่มาดูคลิปนี้ยังไม่คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ผมทํานายเพิ่มให้อีกความหมายหนึ่งว่าใบนี้แปลว่าจะเกิดสิ่งดีๆราวปาฏิหาริย์กับชีวิตของคุณปัญหาต่างๆจะคลี่คลายการงานการเงินจะดีขึ้นแบบนี้ถ้าคุณไม่สนใจความรัก คุณจะโชคดีในเรื่องอื่นแต่ถ้าคุณกําลังสนใจเรื่องความรักคุณมีโอกาสสมหวังเรื่องความรักและในบางท่านที่ทําบุญทํากุศลมาดีมีโอกาสสมหวังแทบทุกเรื่องหรือทุกเรื่องเป็นไปได้เออย่าได้ประมาทพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณทําคุณงามความดีมาโดยตลอดคุณมีโอกาสสมหวังทุกเรื่องโดยลําดับช้าเร็วมากน้อยแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านที่ทํามานะครับอืมเขาอยากจะมามัดใจคุณ ใจจะขาดแล้วตอนนี้เออเขากลัวคุณหายไปโอ้ยสองถ้วยน่ารักเรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากและไพ่ก็ออกมาตรงเหลือเกินสุดยอดสองถ้วย two of cups ไพ่เนื้อคู่ไพ่กัลยาณมิตรใบนี้ตีความได้หลายอย่างเอาอย่างแรกก่อนถ้าคุณกับเขายังไม่ได้เป็นอะไรกันยังเป็นแค่คนรู้จักนะ คนคนนี้เป็นกกลาลมิตรที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นคนที่หวังดีกับคุณอย่างจริงใจเขามาดีเขาอยากให้คุณได้ดีเขามีความหวังดีต่อคุณและอีกลำดับขั้นตอนหนึ่งถ้าคุณกับเขาเริ่มจีบจีบกันหรือชอบชอบกันมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นครองคู่ไม่ธรรมดาและตีความเพิ่มเติมได้วยว่าคนนี้อยากมามัดใจคุณจริงๆมีโอกาสที่การที่เขาไปมูไว้เมื่อกี้ หรือการสวดมนต์ขอพอรไหว้พระใดๆก็แล้วแต่ตามความเชื่อเขาเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เขาเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาหรือในทางกลับกันคุณเองก็ด้วยที่เชื่อว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณต่างฝ่ายต่างมีเซนส์บางอย่างที่เชื่อมั่นซึ่งกันและกันวันนี่แหละคู่ของฉันประมาณนี้อันนี้เป็นกรณีของคนรักกันหรือว่าจีบๆกันนะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้รักกันไม่ได้จีบกันแบบนี้ก็แปลว่าคุณจะได้เพื่อนดีได้มิตรด,ดีเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมและอีกกรณีหนึ่งถ้าคุณไม่คาดหวังเรื่องความรักเลยคุณจะได้มิตรด,ดีได้รับการสนับสนุนจากผู้รักผู้ใหญ่เพื่อน ฟงแฟนคลับ FC ต่างๆลูกค้าต่างๆสนับสนุนให้กิจการงานของคุณก้าวหน้าด้วยดีภพ่หนึใบตีความได้หลากหลายอย่างมาก2ถ้วยคือเนื้อคู่คือกัลราณมิตรก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องแต่งงานคลองคู่เสมอไปเป็นมิตรที่ดีสําหรับแวดวงการงานก็ได้เช่นกันประมาณนี้แล้วแต่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดอยู่อยากได้เพื่อนก็จะมีเพื่อนที่ดีอยากได้แฟนก็จะได้แฟนดีถ้ามีแฟนดีอยู่แล้วก็จะได้ครองคู่กันมีความสุขแน่นอนใบนี้หายห่วงเขาจะมามัดใจคุณผมค่อนข้างเชื่อว่าเขาจะมัดใจคุณสําเร็จเอโอเคมาดูกันต่อนะครับพลังงานไม่ธรรมดาวันนี้ ไพย่ยังดีล้วนๆอยู่เขาอยากมามัดใจคุณเขาจะไม่ให้คุณไปไหนแล้วล่ะเอออยากมาผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจนี่สีดาฟอ,สอบสคนคนนี้คิดการใหญ่คิดการไกลาวางแผนละ จะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ดีจะมัดใจคุณด้วยวิธีไหนดีจะเข้าหาคุณช่วงเวลาไหนดีจะบอกรักคุณดีหรือไม่จะเผยใจทันทีเลยไหมหรือจะเก็บไว้ก่อนค่อยๆเนียนเข้ามาอะไรแบบนี้คนคนนี้กําลังครุ่นคิดเป็นอย่างมากอืมน่าสนใจแล้วก็แอบลุ้นไปด้วยเลยบอกแล้วเรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก ได้บุญได้กุศลนะครับเห็นคนรักกันแล้วก็ชื่นใจแล้วก็เขาจะมามัดใจคุณแล้วโอ้โยสามถ้วยยินดีล่วงหน้า สามถ้วยไพ่แห่งการเฉลิมฉลองผู้คนชูถ้วยชัยโยโหร้องยินดีแบบนี้ชัดเจนมากสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองยินดีเป็นนิมิตหมายอันดีแนวโน้มที่ดีว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสประสบความสําเร็จความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสเฉลิมฉลองอย่างน้อยที่สุดคือได้มิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีมีความยินดีร่วมกันนะอย่างแรกนะถ้าคุณไม่คาดหวังเรื่องความรัก จะมีความยินดีร่วมกันในเรื่องการงานมีโอกาสเฉลิมฉลองปิดโปรเจกต์ได้ยอดขายพุ่งทะลุเป้าอะไรแบบนี้กำไรงามหาขายดีกำไรงามอะไรแบบนี้นี่คือเบื้องต้นถ้าคุณไม่คาดหวังความรักแต่ถ้าคุณคาดหวังความรักคุณจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต ได้มิตรดีเพื่อนกลายเป็นแฟนแฟนกลายเป็นคู่รักแบบนี้นะครับหรือคนที่คบกันอยู่แล้วถ้างอนงกันอยู่ตึงๆกันอยู่คุณจะกลับมาคืนดีกันได้เคลียร์ใจกันได้มีเรื่องยินดีร่วมกันและสําหรับคนที่มีคู่แล้วอยู่ด้วยกันแล้วอะไรแบบนี้มีโอกาสเฉลิมฉลองถึงขั้นเรียกว่าอาจจะมีการได้บ้านใหม่รถใหม่แม้แต่การมีลูกด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ยังเป็นไปได้เลยเอาไปนู้ว่าความยินดีทั้งหลายทั้งปวงที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องสําคัญเรื่องอะไรกันแล้วแต่ คุณจะมีการเฉลิมฉลองในเร็วๆนี้การเฉลิมฉลองไม่ได้แปลว่าจะต้องจัดงานปาร์ตี้นะแต่หมายความว่าเอาเป็นว่ามีข่าวดีเข้ามาในชีวิตเออสองถ้วยสามถ้วยไม่ธรรมดาวันนี้ทั้งคู่รักเนื้อคู่และความเฉลิมฉลองท่านที่คบกันอยู่มาสักระยะหนึ่งแล้วมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานนะเนี่ยเออคนที่มีแฟนแล้วมีโอกาสขอแต่งงานกันคนโสดก็อาจจะได้เพื่อนเป็นแฟน ส่วนคนที่ไม่ได้คิดจะมีคู่ก็จะสมหวังเรื่องอื่นอ่าการงานการเงินแบบนี้จัดเมน้นชัดเจนมากเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไม่ทันขาดคำ อาสมหวังในเรื่องต่างๆคุณจะได้สิ่งที่ควรได้ทําอะไรได้อย่างนั้นจัดเม้นไพ่พิภากษาไพ่ของการเรียกว่าจดทะเบียนสมรสก็ได้หรือการกระทําสิ่งใดๆให้เป็นหลักเป็นฐานเป็นหลักเป็นแรงนะครับถ้าคุณคนโสดไม่คิดเรื่องความรักคุณจะได้สิ่งที่คุณควรได้ทําดีไว้ก็ได้ดีตามประสงค์ตามที่ต้องการทุกอย่างทําดีได้ดีแบบนี้ส่วนคนที่คาดหวังเรื่องความรักคนโสดคุณมีโอกาส,ดกาสได้แฟนคนมีแฟนมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานจดทะเบียนสมรสจัดเม้นมาไม ไม่เคยผิดหวังในเรื่องความรักและย้ําเลยว่าถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักคุณจะประสบความสําเร็จเรื่องอื่นๆอย่างงดงามแต่ก็นะหัวข้อนี้ทํานายเรื่องความรักเรื่องการผูกมัดหัวใจเข้ามารักเข้ามาชอบกันมีโอกาสคบหากันถึงขั้นครองคู่อ้าวหลายท่านจะไปจดทะเบียนสมรสกันเร็วๆนี้หรือเปล่าเออมาดูกันต่อสิครับแล้วก็ผลงานดีงามมาก เขาจะเข้ามามัดใ,ใจคุณไหมให้คุณไปไหนแล้วจับแต่งงานเลยมั้งเนี่ยโอ้เขาทำงานหนักนาะสิบไม้เท้าเขาทำงานหนักในความสัมพันธ์และใบนี้ยังตีความด้วยว่าทำงานหนักในชีวิตจริงด้วยก็ได้เช่นการทำงานหนักเพื่อ,อเก็บหอมรอมริบเตรียมเงินนะทำงานทำเงินเพื่อไว้เตรียมความสร้างความมั่นคงของครอบครัวแบบนี้เอาใจช่วยเขาหน่อยอืมแล้วก็มีอีกความหมายหนึ่งก็คือเขากำลัง คุณคิดนะอย่างที่กล่าวไปแล้วเตรียมการเป็นอย่างดีเพื่อมาเซอร์ไพรส์คุณหรือมาขอคุณเป็นแฟนขอคุณแต่งงานใดๆก็แล้วแต่ส่วนกรณีคุณที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักคุณจะได้โชคใหญ่เรื่องการงานอาแล้วก็โห้ยแดไม้เท้าความพุ่งทยานเอ็ดออฟวันส์ก้าวหน้าแน่นอนทำนายเป็น2กรณีคุณที่ไม่คาดหวังเรื่องความรัก การงานคุณพุ่งทยานมากงานดีเงินด,นดีตามแน่นอนชีวิตรุ่งเรืองส่วนคุณที่คาดหวังความรักคนโสดมีโอกาสได้เพื่อนเลื่อนเป็นแฟนหรือคนที่คุณเล็งๆไว้เขาก็จะตอบรับรักคุณ ตรงกันใจตรงกันเรียกว่าชลักใครชอบใครมีโอกาสสมหวังคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วความสัมพันธ์จะสนิทแนบแน่นขึ้นไปอีกจะมีการผูกมัดกันทั้งตัวและหัวใจไม่ให้ไปไหนแล้วตามหัวข้อห่วงคุณมากเขารักคุณมากห่วงคุณมากและบางท่านที่คบหากันมานานพอสมควรมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานครองคู่กนะ้าวหน้าพัฒนาไปด้วยกันส่วนคนที่มีคู่แล้วถ้าได้ดูคลิปนี้ คู่ของคุณและครอบครัวของคุณจะมีความสุขดีมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ทิศทางความสัมพันธ์ทิศทางของดวงชะตาจะเป็นอย่างไรขอให้การเสี่ยงทายนี้ช่วยชี้แนะแนวทางนะครับเขาจะมามัดใจคุณไม่ให้คุณไปไหนแล้วอืมโอ้โหก้าวเรียนจเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน คู่รักทั้งหลายไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นรักกันใหม่ๆหรือรักกันมานานแล้วคุณจะรักกันยิ่งขึ้นความรักของคุณจะพัฒนาไปอีกลำดับขั้นหนึ่ง จากเพื่อนเลื่อนสู่แฟนดังกล่าวจากแฟนเลื่อนเป็นคู่รักคู่รักเป็นคู่แต่งงานแต่งงานก็มีลูกอะไรแบบนี้เบิกบานสําราญใจมีครบครันชีวิตอิ่มหนาสําราญดีส่วนคนที่ไม่ได้อยากมีความรักคุณจะมีเงินมีทองใช้สุขสบายอิ่มหนาสําราญด้วยนะครับใบนี้ออกมาสรุปให้ก้าวเรียญล้วนดีไม่ว่าคุณจะคาดหวังเรื่องความรักหรือไม่ถ้าไม่คาดหวังเรื่องความรักจะอิ่ม้ํำสำราญการงานการเงินชีวิตส่วนตัวแต่ถ้าคาดหวังเรื่องความรักอยู่ ความรักของคุณได้เวลาสุขงอมแล้วรักกันดีดีครองคู่กันมีความสุขความเจริญร่วมกันไปนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ